สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามาดู ขนุนครับผม ที่ผมปลูกทิ้งไว้ประมาณเดือนกว่าแล้วครับผม ไม่ได้มาดูแลครับผม ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันตอนนี้เลยครับผม ผมก็ยังไม่ได้ไปดูเหมือนกันครับผม ถ่ายเลยครับผม ผมปลูกไว้ทั้งหมด6ต้นครับผม พอปลูกไว้ก็ ฝนแรงเลยครับผม นี่ครับผม โอ้โห เถาวัลย์ พันกันแล้วครับผม ยังอยู่นะครับผม ต้นนี้เป็นทองประเสริฐครับผม ไปดูต้นอื่นบ้างครับผม เหมือนกันครับผม เถาวัลย์พันครับผม แต่ยังไม่ตายครับผม ต้นนี้เป็นทวายปีเดียวครับผม ผมปลูกไว้3สายพันธุ์ครับผม สายพันธุ์ละ2ต้น ต้นนี้ก็ทวายปีเดียวครับผม ใบเขาประมาณนี้ครับผม ไปดูอีกครับผม ยังมีอีก เป็นอีก1สายพันธุ์ครับผม ตั้งแต่ผมปลูกก็ ฝนตกอีกครั้งหนึ่งครับผม หลังปลูก แล้วก็เนี่ยเพิ่งจะมาตกเมื่อ2วันก่อนเนี่ยอีกครั้งหนึ่งครับผม ต้นนี้ครับผม ต้นนี้เป็นทองประเสริฐอีกต้นหนึ่งครับผม ไปดูครับผม อีก1สายพันธุ์ โอ้ยังอยู่ครับผม นี่ครับ ต้นนี้เป็นเพชรดำรงครับผม ยอดหายไปแล้วครับเนี่ย น่าจะโดนหนอนกินไปครับผม ยังมีอีกต้นหนึ่งครับผม เดือนกว่าไม่ได้มาดูครับผม โอ้โห หญ้าโตเร็วมากครับผม โอเคครับผม ใบร่วงเกือบหมดครับผม นี่ครับผม เหลือแต่ยอดครับผม ใบเขาร่วงไปหมด อันนี้มีแตกยอดข้างล่างออกมาครับผม ข้างล่างนี้ไม่ใช่ครับผมอันนี้ยอดใช่ อันนี้แตกมาจากต้นตอครับผม เอาออกเลยครับ เดี๋ยว ไปดูต้นมะขามเทศบ้างครับผม มีมะขามเทศต้นหนึ่งครับผม อันนี้ผมไม่ค่อยมีเวลามาดูแลครับผม ผม ทำทีละโซนครับผม นี่ครับผม ต้นกระถินโตกว่าแล้วครับผม มีเถาอะไรมาขึ้นเหมือนกันไม่รู้ครับเนี่ย มันจะเป็นพวกวัชพืชประเภทเถาวัลย์เยอะครับผม บริเวณนี้ วันนี้วันหยุดพอดีครับผม เดี๋ยวผมจะมาตัดหญ้าโซนนี้ก่อนครับผม แล้วเดี๋ยวตัดหญ้าเสร็จแล้วเดี๋ยว ถ่ายดูใหม่ครับผม ดูความแตกต่างครับผม แล้วมาสรุปกันครับผมว่า ต้นอะไรพันธุ์ไหนทนแล้งอดทนที่สุดครับผม เนี่ยครับผมตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยครับผม มาดูใหม่ครับผม เมื่อกี้อาจจะเห็นไม่ชัดครับผม นี่ครับทองประเสริฐต้นนี้ แตกยอดสวยๆเลยครับผม แล้วก็นี่ทวายปีเดียวครับ อันนี้ก็มีกิ่งแห้ง2กิ่งครับผม นี่พอดีได้ฝนมาช่วย ถ้าไม่ได้ฝนก็ อาจจะไม่รอดเหมือนกันครับผม นี่ครับผม ทวายปีเดียวอีกต้นหนึ่ง ไปดูเพชรดำรงครับผม นี่ครับ เพชรดำรง นี่ครับผม เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมว่าถ้า แรงจัดๆไม่รอดเหมือนกันครับผม แล้วก็ ทองประเสริฐครับผม เนี่ยครับผมเป็น ทองประเสริฐ2ต้นเนี่ยครับผมเป็นสายพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุดครับผมอยู่ในสภาพที่ดีกว่าพันธุ์อื่นๆเลยครับผม ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับผมที่แรกผมคิดว่า ทวายปีเดียวน่าจะทนสุดครับผม แต่ดูตอนนี้ครับผม กลายเป็นทองประเสริฐครับผม แล้วก็ฝากติดตามต่อไปด้วยครับผมขอบคุณครับ